ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีกันลัคนาราศีสุดท้าย ดาวอาทิตย์ย้ายไปอยู่ในเรือนการเงิน นะอาทิตย์มาจากเรือนวินาศซึ่งก่อนหน้านี้เป็นองค์เกณฑ์อยู่ที่ลัคนาราศีกัน เป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์แล้วก็ไปอยู่ใน ย้ายไปอยู่พรุ่งนี้ย้ายเข้าไปในเรือนการเงินมาจากเรือนวินาศ กันมีโอกาสจะได้เงินเก่าๆมีโอกาสจะได้เงินจากที่คนเป็นหนี้คุณหรือเงินอะไรที่เคยมีคนบอกว่าจะให้คุณหรือจะได้หรืองานที่ดีลไว้แล้วมันยังไม่ได้มีโอกาสจะได้ครับ มีโอกาสจะได้แต่ก็จะต้องถูกใช้จ่ายออกไปอย่างรวดเร็ว นะ และชาวลัคนาราศีกันอีกเช่นกัน นะ จะมีโชคดีนะครับจากสิ่งที่เราเองไม่ได้คาดหวัง การเงินมีโอกาสจะได้เงินแบบไม่คาดหวังเงินที่ที่เหมือนกับจะได้ตอนนานแล้วหรือใครเอาเงินมาใช้หนี้แต่ก็ต้องใช้จ่ายออกไปอย่างรวดเร็ว และระวังจะหมดเงินไปกับโลกโซเชียลนะจ๊ะพวกกันขาเอฟทั้งหลายระวังนั้นนะระวังให้ดีเถอะอาทิตย์เล็งไปยังมนุษย์ยูซึ่งเป็นดาวอยู่ในเรือนมรณะนะนะเออ เนี่ยเดี๋ยวก็ไป F นู่น F นี่ระวังนะระวังให้ดีนะเรื่องเงินนะรอบคอบหน่อยแล้วมือลั่นนะซื้อนู่นซื้อนี่นะกระเป๋าแหกแล้วจะบอกให้นะครับนี่คือชาวลัคนาราศีกันนะต้องอธิบายให้ฟังกันแบบนี้แหละแล้วก็เผลอๆกันเนี่ยไปอยู่ในเรือนดาวศุกร์เคล็ดลับมากๆเลยเหมือนกันน่ะอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนดาวศุกร์ศุกร์มันก็เป็นตัวแทนความรักเหมือนกันมีโอกาสจะมีความรักเข้ามาด้วยบอกใบ้ไว้แค่นี้จริงๆผมดูจากดาวดวงอื่นด้วยไม่ได้ดูแค่อาทิตย์ไปเล็งกับมฤตยูหรอกแต่ก็บอกใบ้ไว้ให้แค่เนี้ย
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี